สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 19 กันยายน 2566 อันดับแรกเลยจะพาไปดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 48.10 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.10 ราคาท้องถิ่น 45.10 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 48.60 บาท ปรับตัวลดลงมาที่ 0.18 ราคาท้องถิ่น 45.60 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50.79 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.14 ราคาท้องถิ่น 47.79 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 42.93 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.06 ราคาท้องถิ่น 39.93 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 21.46 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.03 ราคาท้องถิ่น 18.46 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 23.61 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.04 ราคาท้องถิ่น 20.61 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 27.90 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.04 ราคาท้องถิ่น 24.90 บาท และยางเครปวันนี้ 32.19 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.04 ราคาท้องถิ่น 29.19 บาท และสุดท้ายนี้ก็ไปชมการซื้อขายยางพาราต่างประเทศกันเลยครับ